นายจุมพฏ วรรณฉัตรสิริ ผู้ว่าราชการจังหวัดบึงกาฬ แต่งตั้งคณะทำงานขับเคลื่อนการใช้ตราสัญลักษณ์มาสคอต น้องวันวาฬ โดยเมื่อวันที่ 9 มกราคม 2568 ที่ห้องประชุมสำนักงานการท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ นายณรงค์ศักดิ์ คุรุพันธ์ท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดบึงกาฬ ในฐานะประธานคณะทำงานขับเคลื่อนการใช้ตราสัญลักษณ์มาสคอต น้องวันวาฬ พร้อมด้วยคณะทำงานประกอบด้วย ท่านวัฒนธรรมจังหวัดบึงกาฬ ประธานหอการค้าจังหวัดบึงกาฬ ประธานสภาอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวจังหวัดบึงกาฬ และประชาสัมพันธ์จังหวัดประชุมร่วมระดมความคิดร่วมกันเพื่อกำหนดแนวทางการบูรณาการกิจกรรมด้านการส่งเสริมการท่องเที่ยวในทุกมิติ โดยการใช้สัญลักษณ์มาสคอตน้องวันวาฬเป็นตัวแทนเพื่อสื่อความหมาย ถึงความรักและความอบอุ่นในมิตรภาพของคนจังหวัดบึงกาฬ ที่พร้อมที่จะต้อนรับนักท่องเที่ยวแขกผู้มาเยือนจากทุกพื้นที่ในประเทศไทย พร้อมทั้งการสร้างรูปแบบการส่งเสริมผลิตภัณฑ์มาสคอตน้องวันวาฬ ให้เกิดมูลค่าทางเศรษฐกิจชุมชนการท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดบึงกาฬ และการมีส่วนร่วมในทุกกิจกรรมของจังหวัดทุกชุมชน โดยกำหนดนามสัญลักษณ์มาสคอต น้องวันวาฬ เข้าร่วมพิธีเปิดการแข่งขันกีฬานักเรียนนักศึกษาแห่งประเทศไทยในวันที่ 22 มกราคม 2568 ที่จะถึงนี้ ที่จังหวัดขอนแก่น